เหรียญกาญจนาที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งสตางค์จำนวนผลิตห้าแสนเหรียญ ที่ระลึกกาญจนาภิเษกชนิดราคาห้าสตางค์จำนวนผลิตห้าแสนเหรียญ เหรียญกาญจนาชนิดราคาสิบสตางค์จำนวนผลิตห้าแสนเหรียญ กาญจนาชนิดราคายี่สิบห้าสตางค์จำนวนผลิตร้อยห้าล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พันเหรียญ กาญจนาชนิดราคาห้าสิบสตางค์จำนวนผลิตหนึ่งร้อยล้านเหรียญ กาญจนาชนิดราคาหนึ่งบาทจำนวนผลิต สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันเหรียญ เหรียญกาญจนาชนิดราคาสองบาทจำนวนผลิตห้าล้านห้าแสนเหรียญ เหรียญกาญจนาชนิดราคาห้าบาทจำนวนผลิตห้าสิบสองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเหรียญ กาญจนาชิดขอบบล็อกอิตาลีจำนวนผลิตร้อยยี่สิบล้านเหรียญ เหรียญกาญจนาชนิดราคาสิบบาทบล็อกห่างขอบ บล็อกไทยค่ะจำนวนผลิตหกสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกชนิดราคายี่สิบบาทบล็อกมีอุณาโลมจำนวนผลิตห้าล้านหนึ่งหมื่นเหรียญ ที่ระลึกกาญจนาภิเษกชนิดราคายี่สิบบาทไม่มีอุณาโลมไม่มีจำนวนผลิตราคาจะสูงกว่ามีอุณาโลมนิดหน่อย